อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้าน บ้านหลังนี้ประมาณกี่ตารางเมตรรู้ไหมคะคุณลุง บ้าน ไม่น่าจะรู้ กว้างยาวเท่าไหร่คะ
หลังหลักก็9 9คูณ9ประมาณ100 ตารางเมตรได้
อ๋อ หลังใหญ่เนาะ9คูณ9เมตร อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสวนเนาะ ต้นมะยงชิดนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย
ครับ ต้นเล็ก
พันทุนเกล้ากับพันอะไรนะคะ
ไผ่ทองครับ
ไข่ทอง
ครับ
ไม่เคยเห็นลูกมันเลยเป็นไงไม่รู้
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันเนาะ
นะ
มีอยู่ประมาณ32ต้น มีทุเรียน1ต้น นี่ มังคุดมีกี่ต้นคะลุง
ต้นครับ
ฮะ
สองต้นครับ
2ต้นเนาะ อ่ะ แล้วก็มีมะม่วงด้วย อันนี้มะม่วงอะไรนะคะ
โชคอนันต์ครับ
โชคอนันต์ ระบบน้ำวางไว้ทั้งสวนเลยเนาะ
ว่า
โอ้ บ้านไม้หลังใหญ่มากเลย
โอ้ครับ
นี่
เดี๋ยวไปเร็ว
มีลานอเนกประสงค์ด้วย
ดี
อ่ะ เดี๋ยวดูตรงข้างๆนี้ก่อนนะคะ อาจารย์
ครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวเรียกอาจารย์ เดี๋ยวเรียก
ได้ครับได้ครับเรียกอาจารย์ก็ได้
ลุง เรียกพี่เลยดีกว่าว่า
ถึงขนาดนั้นเลย
ป้าอยู่ไหมเนี่ย คุณลุงคะ นอกจากบ้านแล้วมีอันนี้อีกอันนึงคืออะไรคะเนี่ย
ลงรถกับที่เก็บของเกษตรเล็กๆน้อยๆได้ห้องน้ำเปิดดูได้ครับห้องน้ำเปิดดูได้
อ๋อ มีห้องน้ำต่างหากด้วยเผื่อใครเข้ามา ค่ะ
ไปเปิดดูเปิดไฟ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะสวน
แนวเกษตรผสมผสาน
ผสมผสาน มีการทดลอง มีการปลูกเต็มไปหมดเลย
นี่ไว้ปลูกสลัดได้นะ
อ๋อ
ลงเรือนปลูกสลัดน้ำระบบน้ำหยด
ระบบน้ำโรงเรือนผักแบบ
ระบบน้ำหยด
ผักไฮโดรอะไรพวกนี้เนาะ
ได้โอ้ทำได้มาทำได้เลย
อ๋อ
ได้
อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแบบสวนครัวแล้วนะฝั่งนี้
ครับ
มีเพื่อนบ้านด้านหน้าทั้งซ้ายขวา
ครับ รอบ
เรียบร้อย อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ
โอบรอบ
คลิปจริงเดี๋ยวจะตามมา วันที่อาจารย์ตัดหญ้าให้เราแล้ว
ดูห้องน้ำได้
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยต้นสูงๆเนี่ยค่ะอาจารย์
ไข่หอมครับ
ตะไคร้หอม
เด็ดใบดมดู
กันยุงที่มันกันยุง
จุ๊บ
กันยุง
ยุงได้เลย
อันนี้คือโรงผัก
เด็ดใบดูฮะเด็ดใบดมปุ๊บ
อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะคะ คุณลุงที่ปลูก
อ๋อนี่ไม่ใช่ผักแล้วเป็นหญ้าแล้วผม
อ๋อ เป็นหญ้าวัชพืช
เพิ่งล้างไปครับเคยปลูกผักสลัดอยู่ตอนนี้หน้าฝนหยุดอยู่ เพราะว่าทำไม่ทัน
อ๋ออันนี้คืออะไรคะ
นะฮะ
เนี่ย
ระบบน้ำหยดครับ
อ๋อ หยดเพื่อจะไหลลง
ปล่อยโฟค่อยๆหยดนี่ท่อเขา
อ๋อค่ะ มีส้มโอด้วย
รันได้เลยมาทำต่อได้เลย
ทำต่อได้เลย มีส้มโอ
ทำต่อได้เลยครับ
ฝั่งนี้มีลำธารไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี เดี๋ยวฝั่งนู้นมี เดี๋ยวเราไปดู
ครับ
โอ้ อันนี้ก็โรงใหญ่มากเลยเนาะ โรงจอดรถ
จอดรถได้
โรงจอดรถนี่เข้าจากข้างหลังหรือเข้าข้างหน้า
ข้างหลังครับข้างหลัง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปดู
ไปดูโอ้ยโถนี่เลยเนี่ยออกนี่
โอ้
ไม่ดูห้องน้ำนิดนึง
ค่ะ ไม่เป็นไรละเดี๋ยวเก็บภาพอีกทีนึงค่ะอาจารย์
อะไรเนาะ เก็บไว้ทั่วกัน
ตรงนี้มองเห็นวิวเขาไหมคะ
พื้นคอนกรีตหมดเนี่ยรอบๆบ้าน หญ้าก็จะเข้ามากวน
โอ้
เป็นไงฮะต้นจันทร์ดู
ต้นใหญ่มากเลย
ต้นจันทร์ผม
นี่
จัดเป็นลานอเนกประสงค์ สนุกเลย
ลานใหญ่มากแล้ว ต้นจันนี่มีลูกตลอดทั้งปีนะบอกว่า
ไม่มีปีละครั้งครับ
มีปีละครั้งใช่ไหมคะ
ครับเพิ่งหน้าหมดไปลูก
โอ้โห เฉพาะต้นนี้ก็หลายแสนแล้วนะคะ
หลายตังค์แล้วครับ
ค่ะ
มีคนมาจีบอยู่เรื่อย
จีบอยู่เรื่อยแต่จีบไม่ติด
แต่มันก็ออกยาก
โอ้โห เป็นลานแบบลานกว้างๆนะคะ แล้วก็มีต้นไม้สัก
นี่ไงชะมวง
ใบชะมวงก็มีอยู่นี่
<laughs> นี่ฮะสักทอง
สมบูรณ์แบบมากนะคะ
สักทองครับป่าผสมผสานเนี่ยฮะ
อ๋อ ไม้สักทองก็มี
ป่า ครับ
ไม้สักเขียวก็มี ต้นหมาก หมากกินได้ก็มี
ก็มีหมากไม่ได้บอก
ค่ะโอ้ย
<laughs> นึกไม่ออก
โอ้เห็นอยู่
ครับ
ไม้สักเขียวเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะเดินไปดูก่อน
สักเขียวก็ครับ
อันนี้เดินอ้อมหลังบ้านมานะ
คือตะปูอะ
เนื้อที่6ไร่ 1 งาน 27 ตารางวา
มันจะเขียวเนี่ยสักเขียว
ราคา 8.6 ล้านบาท รวมค่าโอนภาษี
เดินไล่ไปถึงคลองเลยครับคุณแกะผมไม่ได้ใส่ชุด
ไม่ลดแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเดินเองค่ะอาจารย์
อันนี้เกาลัดครับ
อ่ะ เกาลัดก็มีนี่
นี่ไง
นี่อ่ะ
เกาลัด
โชว์ต้นเกาลัดก่อน
ดูต้นเกาลัดหน่อย
โชว์ก่อน โชว์ก่อน
ครับ ดูต้นเกาลัดเลย
ออกดอกแล้วด้วย มีลูกไหมคะ
มีครับออกลูกแล้วนี่ไงดอกมันนะ
เคยได้กินไหมคะ
เคยได้กินเดี๋ยวมานึ่งมาอะไรได้
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นี่เกาลัดเลย
โอเค สวยมากเลยต้นนี้
เกาลัดเยาวราชเลย
อ่ะ อันนี้แพลง
อันนี้ฮะผมลืมบอกไปขนุน ทองประเสริฐ
นี่ อันนี้แพลงกล้องกลับไปหลังบ้านนะคะ
ลืมจดขนุนทองประเสริฐไหมครับ
ลืมใช่ไหม โอเค ได้
ลืมนี่
ได้เก็บภาพหลังบ้านนิดนึงอ่ะ
ไม่ออก
บ้านนี้มีคนอยู่ตลอดนะคะ
ครับ
พอดีเจ้าของขายเพื่อจะไปอยู่กับลูกๆที่ต่างจังหวัดค่ะ
เดี๋ยวไปจดรูป
ที่นี่คือตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก โอเค เดี๋ยวเดินป่าแป๊บหนึ่งนะคะอาจารย์
ครับเดินแวะหน่อย
ค่ะ ได้
ไปคลองด้านคลองนะครับ
อันนี้คือต้นไม้สักเขียวที่ว่าใช่ไหมคะ
จากเขียวที่ว่าครับ
ตะเขียวหรือว่าตะปู
ครับ
อ๋อ ไม้สักเขียว เพิ่งจะรู้นะคะเนี่ย นี่คือไม้สักเขียว
นี่สักทอง
เข้าป่าทุกวันเริ่มจะชำนาญกับต้นไม้แล้วไปเดี๋ยวเราเดินไปดูลำธารนะคะ เห็นว่าที่นี่มีลำธารด้วย บรรยากาศดีนะคะ ใครอยากอยู่แบบธรรมชาติสวนผสมผสาน ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ที่ที่จะ เป็นคำตอบให้กับหลายท่านที่รอคอย นี่ ด้านหลัง อันนี้คือคลองเหรอคะคุณลุง
ของมันคือ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ได้เอาหญ้าเอาอะไรออก
ด้านหลังนะคะ ที่ดินแปลงที่ดินตรงนี้ที่6ไร่ทั้งหมดจะมีอยู่2ส่วน2แปลงแบ่งกัน มีอยู่แปลงหนึ่งคือติดคลองแบบนี้
คลองก็จะเลี้ยว
อ้อมเลย อ้อมไปด้านนู้นไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นต่อ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็จะโล่งๆนะคะ คือดีมากอ่ะ นี่ อันนี้ก็สามารถเดินข้ามได้ ตรงนู้นไปไหนก็ไม่รู้
เป็นที่ฝั่งทางนู้นที่มาจากทางถนนใหญ่ เนี่ยตรงนี้ก็ถนนใหญ่แล้ว
อ๋อ อ๋อ โอเค ห่างจากถนนบ้านนาบ้านพริกแค่
อ่า500 เมตร
500 เมตรเอง บ้านนาบ้านพริกนะคะ และห่างจากสี่แยกบ้านนาประมาณเท่าไหร่คะที่นี่
ประมาณสามเอ้ยไม่ใช่ประมาณ3 กิโล
ประมาณ3 กิโล ถือว่าใกล้มากเลยนะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ บรรยากาศดี ต้นกล้วยเนี่ยมีเยอะมาก มีกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุก เอ้ย มะพร้าวน้ำหอมก็มี เห็นไหม
กล้วยทั้งปีครับ
แล้ว กล้วยได้ทั้งปีขนุน
ทั้งปีนะตอนนี้ ตัดเวียนได้เลยกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม ผมมาถ่ายกล้วยหอมตรงนั้นครับสวยมาก
ขนุนก็มี นี่
เดี๋ยวหนูไปถ่ายกล้วยหอมนะ
อ๋อกล้วยหอมออกลูกแล้ว
เจอกล้วย
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกล้วยหอม
แล้วก็ถ่ายทับทิมนะทับทิมเม็ดนิ่ม
มีทับทิมด้วยเหรอคะ อ๋อ ต้นเนี้ยเหรอคะ
เนี่ยครับทับทิม
อ๋อ
แล้วก็แค
ที่นี่มี นี่ดอกแค
เตี้ยดอกแค
ดอกแคนี่ ดอกแคเตี้ย
แคเตี้ย
ต้นเตี้ยแต่ออกลูกเยอะออกดอกเยอะ
ครับ ออกทั้งปี ออกทั้งปี เมื่อกี้ลืมบอก
สับปะรดก็มี
อะโวคาโด
อะโวคาโดก็มี แสดงว่าอากาศได้ที่นี้
<laughs> นี่ครับ
ถ้าอากาศไม่ได้นะ ปลูกไม่ขึ้น
ดู
นี่อะโวคาโด
ความสมบูรณ์ ของกล้วยหอม ถ่ายเลยนี่
นี่เรามาที่
สามเครือ สามเครือกล้วยหอม
ฮู้ ให้เยอะมากเลยดูดิ
<laughs> โน่นขวามือโน่น
ผลผลิตแน่นๆนะคะ
โน่นน่ะขวามือแน่นๆเต็มๆโน่นอีกเครือหนึ่งซ่อนอยู่นู่น
โอ้ มีอยู่3เครือตรงนี้นะคะ
ลืมบอกไป มีส้มโอเขาเรียกอะไรนะ
ทับทิมสยาม
พันธุ์ทางใต้อะ
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามหนึ่งต้นนู่น
มีส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามด้วย
ทับทิมสยามด้วย แล้วก็มี พันธุ์
ทองดี
เขาน้ำผึ้ง
เขาน้ำผึ้ง
สองอย่าง เมื่อกี้ลืมบอกนึกไม่ออก
โอเค กล้วยน้ำว้าก็มี
มะนาวออกลูก
กล้วยน้ำว้าครบ นี่กล้วยน้ำว้านี่จะเป็นทั้งปีเลยนะ
มะนาวก็เยอะนะคะ
นี่ไงฝรั่งสาลี่ไร้เม็ดเอา
อันนี้มะนาว
หยิบเอาลูกชิมซะเลยนะ ไหนๆก็มาแล้ว
นี่
นะ
ไหนๆก็มาแล้ว
มาดามไทย ไทย
ลองดินี่สาลี่ไร้เม็ด
อ่ะ ฝรั่งสาลี่ไร้เม็ด
สาลี่ไร้เม็ด
เป็นแบบไหน เดี๋ยวต้องมาชิม
อ๋อ ข้างในไม่มีเม็ด ไหนๆก็มาแล้ว
สาลี่ไร้เม็ดนะคะ
เด็ดไปทั้งพวงเลยแต่ว่ามันยังไม่แก่นะ
ค่ะ
จะอร่อยไม่อร่อยนะอีกเรื่อง
อืม
เดี๋ยวเอามีดมาให้ผ่า
จะได้กินไหมคะวันนี้
ไม่จะได้เห็นว่ามัน ถ้าว่าเอาไว้กินเอง
มีเยอะไหมคะฝรั่ง
ฝรั่ง7ต้นไง
อ๋อมีอยู่7ต้น
กำลังตอนก็มีเนี่ยตอนไว้แล้วขยายพันธุ์
นี่ นี่
เตรียมขยายพันธุ์แล้วครับ
เตรียมอ๋อมีขยายพันธุ์ด้วย
เตรียมขยายพันธุ์แล้วตอน
ลูกน่ารักมากเลย
นี่ลูกมันยังไม่แก่เท่าไหร่ผมเด็ดให้ทานก่อน
เหรอคะ อ๋อ โอเคค่ะ
<laughs> ถ้าแก่ลูกจะใหญ่ขนาดนี้ มัน3ลูกติดไงธรรมดาก็จะไม่เอาไว้3หรอก <laughs> เอาไว้ฮะใช่ถ้าเอาไว้มันก็จะลูกเล็กครับ
อ๋อ อ๋อมันจะออกเป็นพวง ฝรั่ง
อันนี้พันธุ์ดีมากสาลี่ไรเม็ด
ฝรั่งอะไรนะ
ของแท้
สาลี่ไร้เมล็ด
สาลี่ไร้เมล็ด แบบนี้นะคะ
เดี๋ยวมาดามชิมให้
เดี๋ยวผมเอามีด
เดี๋ยวชิมให้ เดี๋ยวมีการชิมฝรั่งนะคะ โชว์
โอ้ลืมเลยนะ มุดมาเลยหนึ่งต้น
อือหือ
นึกขึ้นได้เรื่อยๆเลย
อร่อยมาก ฝรั่งสาลี่
พันธุ์สาลี่
ไร้เมล็ด <laughs> เดี๋ยวเราไปชิมส้มโอต่อไปกันเลยค่ะ
นี่ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินตามหาคลองก่อนนะคะ คลอง เจ้าของบอกว่าติดคลองนะคะฝั่งนี้
ถ้าเกิดเปิดป่าตรงเนี้ยออกไปจะเห็นคลอง
ที่ดิ คลองส่งน้ำ
คลองเนี้ยคลองเดียวกันอ่ะแต่
อ๋อคลองใหญ่เลยเมื่อกี้อะเนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าจะดูต้องไปตรงที่ข้างที่เพื่อนบ้าน
อ๋อข้างที่
มุดออกไปได้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะมีทั้งต้นมะม่วงมีต้นใหญ่ มืดเลยเนาะเข้ามาตรงนี้ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา6 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตามหาคลองนะคะคลอง เฮ้ยมืดมากเลย เหมือนเราเข้าถ้ำเข้าอุโมงค์ต้นไม้นี่เหรอคะ
ข้ามไปฝั่งนู้น ไปนะเธอ
โอ้โห
มาดามทำเพื่อ
ชีวิต
ผู้ชม
ผู้ชมทำเพื่อลูกค้า หาคลอง
เดี๋ยวซ้ายหน่อย
ไม่มีกับดักอะไรนะ
ไม่มีมุ้ยเดินเคยเดินมาแล้ว
อ๋อ ตอนนี้นะคะเราพยายามเดิน ข้ามที่คนอื่นมาเพื่อให้เห็นคลอง นี่ติดคลองนะคะสวยไหมสวยไหม สวยหรือเปล่าไม่รู้ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าคลองบ้าน
มัน พริก
พริก บรรยากาศก็จะเป็นแบบบ้านๆนิดนึงนะคะเห็นไหม สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเราไป ลักษณะโดยรวมของสวนนะวันนี้ให้ชมแบบประมาณหญ้าทุ่มๆแบบนี้ก่อน เดี๋ยวจะเข้ามารีวิวให้นะคะรายละเอียดจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าณเวลานี้นะคะเราก็ให้ชมแบบนี้ก่อน ที่นี่มี ปั๊มน้ำ บ่อน้ำแท้งน้ำศาลา มีครบหมดแล้วเข้ามาก็คือเข้ามาอยู่ได้เลย นะคะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนที่นี่นะคะตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงนี้ต้องการขายในราคา
สาลี่ไรเม็ด พันสาลี่ไร้เม็ด
8.6 ล้านบาท รวมค่าโอนภาษีให้ เดี๋ยวให้ชมในมุมของบ้านอีกรอบหนึ่ง นี่เห็นไหมคะ
เดี๋ยวพาไปดูส้มโอที่หอม
บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่มากเลย และเทปูนรอบบ้านเลยนะคะ เห็นไหม บางส่วนเนี่ยปูกระเบื้องไว้แล้ว นี่ ตรงนี้จะเป็นทางเข้า ที่เราเดินมา โอเค